สมอพรมยับยั้งเชื้อโรค สั่งซื้อได้ที่ Line ID @smallthatmatters ฟินดี้หอมเข้มข้นจากกาแฟอาราบิก้า อร่อยถูกใจคนชอบกาแฟ
มาสู่ช่วงคอลัมนิสต์ของเจาะใจครับวันนี้เป็นวรรณสิงห์ประเสริฐกุลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ได้ข่าวว่าอีกนิดเดียวคุณจะอยู่ในฉนวนกาซาคุณ
คือตอนแรกผมตั้งใจไปถ่ายที่นั่นนานแล้วแล้วเดือนสิงหาเอกสารไม่ออกก็เลย
อ่า
push มาเดือนตุลา
อ่า
เอกสารก็ยังไม่ออกอีกก็เลยยังไม่ได้ไป ถ้าตามตารางเดิมคือวันที่เกิดเหตุผมจะอยู่ในกาซาเลย
เออ
แต่ว่า
น่าเป็นห่วงมาก
แต่วิดไปฮะวิด
โอเคอ้าววันนี้มีเรื่องอะไรมาครับ
เออ วันนี้คือเรื่องของกีฬาแปลกๆจากทั่วโลกที่มีคนดูมากกว่าที่คุณคิด
เป็นล้านคนอะไรเงี้ย
ใช่ คือเรื่องมันเริ่มจากผมดู YouTube ไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปเจอแข่งงัดข้อ พอผมเริ่มดูผมก็ไปศึกษาเทคนิคมีอะไรบ้างแบบ อย่างเช่น คุณไม่ได้ทำแบบนี้นะ อย่างนี้ไม่ใช่นะ
สมมติ
คุณไม่ได้ตั้งใจว่าอย่างนี้คุณต้องดึงเข้าหาตัวเองเออ
คุณไม่ได้ทำงี้อ่ะ อ๋อเหรอนี่คือเทคนิค
ใช่หรือว่าแบบวิธีการหนึ่งให้อีกฝั่งหนึ่งหมดแรงคือต้องงัดเขาอย่างนี้ให้เต็มที่เนี่ยเออ
มันมีหนังเรื่อง Over the Top เคยดูไหม
ไม่เคย
ซิลเวสเตอร์สตอลโลน
งัดข้อเนี่ยเหรอ
ขับรถบรรทุกเป็นนักแข่งงัดข้อมันมีคำนี้
เออ ยังไง
Over the Top คือการโกงคู่ต่อสู้โดยการข้ามมือตัวเองขึ้นไปข้างบนเพื่อพับเขาลงอย่างนี้แล้วแรงเขาจะน้อยลง
เออ คือสุดท้ายไอ้ที่เราเข้าใจว่างัดข้อคือแค่อย่างเงี้ยมันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะเออ
อ๋อมีเทคนิคเยอะใช่ใช่
ผมก็เลยเริ่มสงสัยว่าเออว่ะ จริงๆกีฬามันคือการที่มนุษย์เลือก action หนึ่งอย่างที่เราทำได้เรามาแข่งกันว่าใครทำได้ดีกว่า
เออเออเออ
ผมก็เลยไปหามาว่ามีอะไรที่เป็นแบบนี้อีกทั่วโลกที่ผมไม่รู้นะฮะ
อืม
ก็เลยเจอมาเยอะเลยนะครับผมวันนี้มาเล่าให้ฟังกันอย่างกีฬาแรกเนี่ยชื่อว่า Hobby Horse ม้างานอดิเรกอะ
อ่า
ซึ่งเป็นการแข่งขี่ม้าแบบฟินแลนด์อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะหน้าตายังไงนะฮะอ่ะอันนี้คือ Hobby Horse ครับ
เฮ้ย
นี่คือการแข่งขันจริงจังมาก คือเอา
เอาหูม้า
ม้า ใส่ก้านไม้เนี่ย
นี่เหมือนม้าก้านกล้วยของไทย
ใช่เอออย่างนั้นเลยแต่ว่าเป็นม้าแบบม้าตุ๊กตาอย่างเงี้ยแล้วแข่งกันคนดูเยอะมากนะฮะแล้วก็
แล้วชนะกันยังไงอ่ะ
มันมีหลายโหมดตั้งแต่โหมดแบบวิธีการเดินเดินให้สวยงามนะฮะเออ
โอ้มีค้ำเครื่องกีดขวาง
เออใช่คืออะไรก็ตามที่เหมือนขี่ม้าจริงอ่ะคุณแค่เอาม้านี่มาเหน็บแล้วก็แบบแข่งกันอ่ะแล้วผมไปดูวงการนี้ตอนแรกนึกว่าเป็นวงการเล่นๆปรากฏทุกคนให้สัมภาษณ์จริงจังมากว่าต้องฝึกฝนยังไงต้องทำอะไรบ้าง
เฮ้ย เหรอ
เริ่มจากที่จอดรถที่ฟินแลนด์แล้วจากนี้กระจายไปทั่วโลกแล้วมีการแข่งขันทั่วโลก
ก็คือเด็กเล่นในที่จอดรถต่อมาก็เอ๊ะหรือเราเก่งกว่าเขาหรือเขาเก่งกว่าเรางั้นมาแข่งกันดีกว่า
ใช่ เออ อ่า แล้วก็แบบมีการกรรมการให้คะแนนว่าท่าสวยงามขนาดไหนกระโดดข้ามขีดอุปสรรคได้หรือเปล่าแล้วก็แข่งกันดีไซน์ตัวม้าแล้วตัวม้านี่มีด้วยถ้าตัวไหนก้มเหมาะกับการทำกิจกรรมอะไรตัวไหนเงยเหมาะกับการทำกิจกรรมอะไรอะไรเงี้ย้
โอ จริงจัง
เออจริงจังมากนะฮะ
พอจริงจังปั๊บมันจะมีรายละเอียดเนาะ
ใช่ใช่แล้วก็ผมไปนั่งดูกติกาแบบมีกติกาเพียบเลยในเน็ตเนี่ยนะฮะเออ
อันนี้ก็น่ารักอ่ะผมว่าเหมาะกับเด็กเนาะ
อ่ะอันต่อไปครับ Extreme Ironing
เตารีดรีดผ้า
การรีดผ้าแบบท้ามฤตยูคือเนี้ยกีฬาแข่งกันว่าใครจะรีดผ้าได้ในที่ที่แปลกกว่ากัน <laughs> เริ่มต้นที่อังกฤษนะฮะแล้วก็แบบมีหลายโหมดตั้งแต่
เฮ้ยนี่ต้องแบบนี้เออไม่เปียกด้วย
มีโหมดในน้ำโหมดในป่าโหมดปีนผาคือต้องปีนอันนี้ปีนไปบนหน้าผาแล้วรีดผ้าให้ได้ <laughs> เนี่ย แล้วก็มีการให้คะแนนกันว่าใครรีดได้อย่างงดงามที่สุด
เฮ้ยสิงห์ผมว่าอันนี้มันเป็นแบบแข่งเอาฮาไหมมากกว่าการเอาชนะคะคานนะ
ผมว่าอันนี้อาจจะออกแนวนั้น
เอาแนวครีเอทีฟเอาแนวแบบอะไรก็ได้ที่คนดูแบบเฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้แบบว่าแกเก่งกว่าฉันหรอก
มีโหมดหนึ่งผมชอบมากชื่อโหมดฟรีสไตล์คือไปหาที่ไหนก็ได้ในใจคุณแล้วคุณไปรีดผ้าตรงนั้น ซึ่งมันจะมีตั้งแต่ปีนขึ้นไปบนยอดเขาสูงสุดแล้วถ่างขาระหว่างหินสองก้อนอ่ะแล้วก็รีดผ้าไปด้วย
อ่า
มีตั้งแต่สกายไดวิ่งลงมาแล้วก็รีดผ้าระหว่างตกมาจากเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่เขามีกติกาด้วยว่าระหว่างรีดเนี่ย
โอ้โห อ่า
บอร์ดต้องมีขนาดไม่เล็กกว่าเท่าไหร่ต้องใช้เตารีดที่แบบว่า
อ่า
มีมาตรฐานเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อ่า อ่า
<laughs> ซึ่งก็กลายเป็นกีฬาได้นะครับแล้วก็แข่งกันจริงจังมีแข่งขันExtreme Ironing World Championship ด้วย
โอ้โห
อันต่อไปพี่ดูน่าจะเคยเห็นแข่งตบหน้า
เป็นกีฬาที่ผมงงมาก
<laughs> คือ
มันแบบว่าไม่ทักษะไม่อะไรเลยเหรอมันเอาแบบ
อาศัยใจความอดทนและแรงฝ่ามือ
ใครทนต่อการสลบ
นะฮะ กติกาคือหนึ่งคือคุณต้องตบบริเวณไม่ให้โดนลูกตาแล้วต้องอยู่เหนือกระคางเพราะเวลาคนโดนคางเนี่ยมันน็อกได้เลย
อ่า
ซึ่งมันมีการตบจนน็อกเอาท์กันบ่อยมาก
ก็คุณดูแขนคนตบดิ
มันมีแบบเคสแบบคนบาดเจ็บคนพิการเยอะมากแต่กีฬานี้ก็ยังจัดกันเรื่อยๆนะฮะแล้วก็มาถึงก็จะโยนเหรียญหัวก้อยว่าใครได้ตบก่อนให้ได้
ชนะกันที่ยังไง
ใครน็อกเอาท์ก่อนหรือใคร TKO ก่อนคือ
ยอมแพ้
เซสามรอบหรือถ้าไม่มีใครเซเลยกรรมการให้คะแนนว่าใครตบสวยกว่ากัน
อ๋อเซ อ๋อ
เนี่ย คนนี้ไม่เป็นไรเลยโชว์แบบแข็งแรงนะ
สบายเฉยๆว่ะ
<laughs> ดู replay slow ปุ้งโอ้โห
ไม่มีอาการ
คอแข็งแรงมากคนนี้ คนที่อยู่ข้างหลังคอยประคองถ้ากรณีสลบจะได้มารับทัน
ขอดูไอ้คนเสื้อดำตบ
เขาให้ง้างได้2ทีแล้วตบครั้งที่3
หนึ่ง
1โอ้
ปัง
โหเนี่ย
เห็นไหมลง
น็อกแล้วนี่คือ1ใน TKO อันนี้ไม่ได้น็อกเอาท์แต่นับเป็น1 TK
อย่างนี้คือลงเนาะ ถ้าไม่มีคนรับนอนแล้วนะ
ใช่อันต่อไปอันนี้อินดี้หน่อยแต่ว่าเป็นกีฬาจริงจังนะครับชื่อบูคาชีอันนี้เป็นกีฬาประจำชาติของอัฟกานิสถาน
เฮ้ยนี่ทักษะการบังคับม้าไง
ขี่ม้าแต่เอาลูกบอลเข้าโกอีกฝั่งแต่ลูกบอลเป็นศพของแพะแล้วต้องเป็นศพที่ไม่มีหัวด้วยนะครับ
เหมือนกับทำไงก็เอาไอ้นี่ไปโยนใส่
ในโกอีกฝั่งให้ได้อะ ซึ่งอันเนี้ย
คือ skill การบังคับม้าแล้วคิดดูอยู่บนหลังม้าสูงขนาดนั้นก้มลงไปเก็บได้อ่ะ
เราต้อง แล้วแพะแต่ละตัวประมาณ40กว่าโล
อ๋อนี่ไงเนี่ย
แล้วก็เอาเนี่ยนะเอาศพแพะมาเนี่ยนะ
คนนี้ได้มา เอามาเข้าวงเนี่ยเข้าวง
ใช่ใช่ถือว่าได้แต้ม
ผมเข้าใจว่าเป็นประเทศที่มี skill ของการใช้ม้า
ใช่แล้วมันมาจากธรรมเนียมแต่ก่อนเขาแบ่งเป็นเผ่าแล้วก็มีการไปขโมยแพะของอีกฝั่งหนึ่ง
สูงแล้วก็เลยมาแบ่งกัน
หมายถึงว่าขโมยจริงๆอะนะ
อ๋อ
แล้วมันแบบขี่ไล่กันมาสนุกดีเว้ยเอามาทำกีฬาดีกว่าอันต่อไปเนี่ย
อ๋อ เลยมาทำเป็นกีฬา
popular มากที่อินเดียนะครับเป็นกีฬาที่
ตีจับ
ใช่อันนั้นแหละแต่ภาษาอินเดียเขาเรียกว่า คาบัดดี้
อยู่ในกีฬาระดับโลกนะครับ
เลอ
ถูกบรรจุ
โอเค
ผมเคยดูเขาแข่ง
ผมเพิ่งรู้ไม่นานเนี่ยว่ามันมีแข่งจริงจัง
ถ้าเหมือนหลักการตีจับก็คือเมื่อคุณบุกเข้าไปคนเดียวในดินแดนฝ่ายตรงข้ามก่อนหมดลมหายใจหมดเสียงเนี่ย
อ่า
ถ้าคุณแตะใครแล้วคุณหนีกลับมาได้
ใช่
คุณได้คะแนน
ใช่
แต่ถ้าคุณแตะปั๊บไอ้พวกนั้นจะลุมสกรรมจับคุณ
แล้ว คุณไม่ได้
คุณกลับมาถึงแดนคุณไม่ได้
เออ
ฝั่งพวกนั้นจะได้คะแนน
แล้วใครที่โดนแตะแล้วเสียคะแนนไปเนี่ยจะออกจากเกมไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่
ตอนแรกจะมีฝั่งละ7คนใช่ไหมพอใครโดนจับก็จะออกไปเรื่อยๆแต่ละฝั่งก็จะน้อยไปเรื่อยๆแล้วเป็นกีฬาที่พอผมดูแท็กติกมันสูงนะแล้วก็ใช้ skill หลายอย่างมาก
มากครับ เป็นกีฬาที่ดีนะครับสามัคคีทักษะแข็งแรงความเร็ว
ที่อินเดีย
แล้วไม่มีอุปกรณ์ใดๆเลย
skill อย่างเดียว
มีมือมีขาก็เล่นได้แล้วประมาณนี้
อ่ะ อันต่อไปครับอันที่7อันนี้มาจากญี่ปุ่นนะครับชื่อกีฬาว่าโบทาวชิคือศึกชิงเสานะครับมีฝั่งละ150คน
โอ้โห
แบ่งเป็น defense ป้องกัน75คนบุกอีก75คน
อ่า
ไอ้ฝั่งป้องกันเนี่ยต้องพยายามตั้งเสาขึ้นมาซึ่งเป็นเสาแบบเอามือดันอะ
อ่า
พยายามล้อมรอบตัวเองรอบเสานั้น
ไม่ให้เขามายุ่งกับเสาเรา
นะครับไม่ให้เขามายุ่งกับเสานั้นแล้วต้องมีคนหนึ่งอยู่บนเป็นนายพลเขาเรียกว่าลิงซาลุลิงอยู่บนหัวเสาเพื่อที่จะคอยสั่งการว่าระวังซ้ายระวังขวาระวังซ้ายระวังขวา
อ่า อยู่บนหัวเสา โอเค ในขณะเดียวกันไอ้ฝ่ายบุกของแต่ละฝ่ายต้องบุกไปหาฐาน
เพื่อล้มเสาให้ต่ำกว่า30องศาให้ได้
อ่าเฮ้ยมันจำลองการรบสมัยก่อนเลยนะ
ใช่จริงๆมันมาจากการฝึกทหารเนี่ยมาบุกแล้ว
ไอ้สีฟ้า
สีฟ้าบุกพยายามล้มไม่ได้โอ้ย
ต่อตัวลาดขึ้นไปเลยครับโอ้โห
ขณะเดียวกันไอ้ฝั่งบุกของสีขาวก็ไปบุกฝั่งสีฟ้าอยู่อีกฝั่ง
โอเคจะเกิดสองสถานเขาเรียกอะไรสองเวที
สองสกรัมพร้อมกันลิงตกแล้วลิงตกแล้วลิงตกแล้ว
โอ้ยตกเอาไอ้นั่นแย่งไอ้นั่นกอดขึ้นเลยเอาขึ้นแทนเอา
เอาลิงลงมาแล้วลิงลงมาแล้วลิงลงมาแล้ว นี่เดี๋ยวไป
ขึ้นแทนด้วย
องศาให้ได้
อ๋อเขาขึ้นไปทำโมเมนตัม
ถ่วงน้ำหนักถ่วงน้ำหนัก
อ๋อเขาไปทำโมเมนตัมข้างบน
อันนี้คืออยู่ใน position ที่ดีแล้วเพราะทำให้เสามันหนักขึ้นใช่ไหมฮะ
โอ้ยถ้าทางชนะเว้ย
แล้วสีขาวบางคนหลุดไปนอกวงเรียบร้อยแล้วอ้าวแพ้แล้วสีขาวแพ้แล้วนะครับผม
อ๋อโอเค
โอเคครับและสุดท้ายมาฝากกันอันนี้เอาฮาๆนะฮะมาจากฟินแลนด์อีกแล้วแต่แข่งกันจริงจังนะกีฬานี้ชื่อว่ากีฬาแบกเมีย
อ่า
ตามชื่อเลยครับแบกเมียวิ่งแข่งกัน
อุ้ยมันเป็นเทคนิคใช่ไหมเอาหัวลงข้างล่างเนี่ยแต่อาจจะจุดศูนย์ถ่วงดีกว่าการแบกอย่างแบบนี้
ใช่แต่ก็ ใช่เห็นไหมในคนนี้แบกมาธรรมดาล้มเลยทันทีเพราะมันดันไปข้างหน้า
สองล้มแล้วนะไอ้แบกกลับหัวนี่
ใช่เนี่ย อันนี้ balance balance balance
เหมือนสะพายเป้ป่ะแล้วมีที่หนุนคอขนาดใหญ่
ใช่ใช่เลย แล้วก็แบบแข่งหลายอุปสรรคมากต้องข้ามซุงต้องอะไร เนี่ยเห็นบางแบกอย่างนี้ทั้งคู่
อ๋อนี่เขาใช้เทคนิคนี้ทั้งคู่โอ้วิ่งเร็วมาก
เป็นห่วงภรรยาจังเลยจะจมน้ำไหมเนี่ย
ไอ้นี่บอกว่า อ๋อแล้วเขาไม่ต้องจับผู้หญิงจับขาตัวเอง
อันนี้ก็มีที่ฟินแลนด์แล้วก็มีหลายๆประเทศทั่วโลกก็ค่อนข้าง popular เหมือนกันนะครับ
สิ่งนี้ทำแล้วให้เราได้เห็นว่าตลอดเวลาที่ผ่านมามนุษย์ไม่ว่าจะมีกิจกรรมอะไรใช้ชีวิตยังไงเฮ้ยอันนี้น่าสนใจเราเอามาแข่งกันดีกว่าอะไรเงี้ยมันก็เกิดขึ้นนะ
นอกจากนี้มันยังมีอีกหลายอย่างที่ผมเห็นเช่น ไอ้มวยปล้ำนิ้วโป้งเราเล่นกันประจำอยู่แล้วแต่นี้มวยปล้ำนิ้วเท้าแล้วมีแบบสมาพันธ์มวยปล้ำนิ้วเท้า
อันนี้เราก็เล่นกัน นิ้วเท้า
อะไรอย่างเงี้ยแห่งอเมริกาคือ YouTube เป็นการเปิดโลกให้เราเห็นว่าบนโลกใบนี้มันมีอะไรหลายอย่างที่เราไม่เคยเห็นนี่
โอเค แล้วก็หลาย ๆ อย่างมันอาจจะอย่าเห็นว่าเป็นแค่เรื่องเล่น ๆ มันอาจจะกลายเป็นพัฒนาไปสู่ กิจกรรมที่น่าสนใจ ผมเคยเห็น 50 คนมัดขาติดกันหมดเลย แล้ววิ่งพร้อมกันน่ะ
ล้มกันชิบเลย
โอ้แต่มันพอมันฝึกกันมาถึงที่มันวิ่งเท่า
เป็นกิ้งกือเลยใช่ไหม
ความเร็วเท่ากับคนปกติเลย
สุดยอด
ก็ผมว่ามันก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ อันไหนเสื่อมความนิยมอันไหนไม่มีประโยชน์มันก็จะหายไป ก็ลองหาดูว่าท่านผู้ชมเคยเห็นกีฬาอะไรที่น่าสนใจ
หรือใครมีอะไรน่าสนใจมากกว่านี้ก็แปะไว้ในคอมเมนต์ก็ได้นะฮะตรงข้างล่างเนี่ยนะฮะ
แลกเปลี่ยนกันไป
ครับผม
วันนี้ขอบคุณวรรณสิงห์ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
เวลาอยากได้อะไร คุณซื้อเลย หรือรอก่อน เพราะอะไร
ช่วงที่ผมรู้สึก ชีวิตไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่คือหน้าที่การงานมันไม่ได้ดันไปข้างหน้าไม่ค่อยมีโปรเจกต์ที่น่าสนใจในชีวิตอะเราจะบำบัดด้วยการซื้อของ
<laughs> อ๋อ
พอโตขึ้นมาเราเริ่มมีสติมากขึ้นเนี่ยเราก็จะรอก่อน
ครับ
แล้วผมก็ไม่อยากสร้างมลพิษไม่ว่าจะทางขยะหรือว่าทาง
ระหว่างเส้นทางการผลิตของมัน
คาร์บอน ใช่ให้ระงับความอยากตัวเองให้ได้บ้าง